ราตรีสวัสดิ์คุณ คืนนี้ผมจะพาคุณดำดิ่งสู่ความมืดมิดที่ซ่อนเร้นในซอกหลืบของความทรงจำ บางครั้งสิ่งที่เราคิดว่าคุ้นเคย กลับกลายเป็นสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวที่สุด เรื่องราวที่จะเล่าต่อไปนี้เกิดขึ้นในบ้านเก่าแก่หลังหนึ่ง บ้านที่คุณอาจเคยเดินผ่าน แต่ไม่เคยกล้าที่จะชายตามอง บ้านที่ถูกทิ้งร้างไว้หลายสิบปี ว่ากันว่าในห้องใต้หลังคามีกล่องดนตรีเก่าแก่ตั้งอยู่ กล่องดนตรีที่ทำจากไม้จันแก่สลักลวดลายประหลาด ลวดลายที่คล้ายรอยเล็บขีดข่วน มีคนเล่าว่ากล่องดนตรีนั้นจะเล่นเองในเวลาเที่ยงคืนตรง เพลงที่บรรเลงออกมาไม่ใช่ทำนองหวานซึ้ง แต่เป็นเสียงครวญครางแผ่วเบา คล้ายเสียงของใครบางคนกำลังทรมาน คืนหนึ่ง ชายหนุ่มผู้ไม่เชื่อในเรื่องผีสางได้ตัดสินใจพิสูจน์ เขาเข้าไปในบ้านร้างหลังนั้น รอจนถึงเที่ยงคืน เมื่อเข็มนาฬิกาชี้ตรงเลข 12 เสียงเพลงก็ดังขึ้น เสียงที่บาดลึกเข้าไปในโสตประสาทของเขา เสียงที่ทำให้ขนหัวลุกชัน เขาเดินตามเสียงไปยังห้องใต้หลังคา พบกล่องดนตรีวางอยู่บนโต๊ะเก่าๆ มันกำลังเล่นเอง ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น มีเพียงฝุ่นจับหนาและกลิ่นอับชื้น ทันใดนั้นเอง เสียงเพลงก็เปลี่ยนไป กลายเป็นเสียงกระซิบ กระซิบข้างหูเขาว่า ของข้า ของข้า ชายหนุ่มรีบวิ่งหนีออกมาจากบ้านหลังนั้น แต่สายเกินไปแล้ว เพราะหลังจากคืนนั้น เขาก็เริ่มได้ยินเสียงกระซิบนั้นตามหลอกหลอนอยู่ตลอดเวลา กระซิบว่า ของข้า ของข้า จนในที่สุด เขาก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย แล้วว่ากันว่า ถ้าคุณได้ยินเสียงกล่องดนตรีเล่นในเวลาเที่ยงคืน จงอย่าได้มองหาที่มาของเสียง เพราะบางทีสิ่งที่คุณจะพบอาจไม่ใช่แค่กล่องดนตรี แต่อาจเป็นอะไรบางอย่างที่ต้องการคุณ คืนนี้ผมคงต้องจากคุณไปก่อน แต่ผมสัญญาว่าคืนต่อไปผมจะกลับมาพร้อมกับเรื่องราวที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่า เตรียมตัวไว้ให้ดี เพราะความมืดมิดกำลังคืบคลานเข้ามาใกล้คุณมากขึ้นเรื่อยๆ